สวัสดีครับ พบกับปั๊บเช่นเคยนะครับ ในช่วงของซ่อมรถยนต์บ้านๆในช่องของ Squad Channel นั่นเอง และนี่ผมก็ยังอยู่ร้าน SQUAD Service Center เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มีรถลูกค้าเข้ามาอีกหนึ่งคันครับผมเป็น service 200,000 โลนะครับผมซึ่งเป็นรถเก่านั่นเองนะครับผมก่อนที่เราจะไปชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนเลยละกันนะฮะสำหรับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมเจ้ารถคันนี้เลย CR-V Gen 2 นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นขับ 4 นะฮะเครื่องยนต์เป็น 2.4 นะครับผมลูกค้าเนี่ยนำมาจาก อยุธยานะฮะก็ลูกค้ามีอายุแล้วนะครับก็อยากให้รถค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เนื่องจากลูกค้าไม่อยากขายคันนี้ไป หรือว่าทิ้งคันนี้ไป อยากจะเอาไว้เก็บไว้ใช้เป็นมรดกตกทอดต่อไปนะครับลูกค้าก็เลยบอกว่าเฮ้ยปั๊บจัดให้เฮียหน่อยดิว่าเฮียอยากจะให้มัน firm เหมือนเดิมช่วงล่าง firm เหมือนเดิมเครื่องยนต์ไม่มีเยิ้มแล้วนะครับก็ช่วยจัดให้หน่อยเอาแบบใช้งานได้ยาวๆไปเลย ก็สำหรับในวันนี้นะครับใครที่กำลังใช้งานเจ้าตัวนี้อยู่นะฮะ CR-V Gen 2 นะครับรถเก่าเนี่ย Gen 1 Gen 2 Gen 3 เนี่ยเริ่มเข้ามากันค่อนข้างที่จะเยอะ และ Gen ปัจจุบันด้วยเช่นกันนะครับสำหรับCR-V ตัวดีเซลนี่ต้องบอกเลยว่า แสนโลเตรียมพังเลยทันที <laughs> นะฮะเราก็ได้เริ่มรู้จุดอ่อนหลาย ๆ ตัวแล้วเหมือนกันว่า ตัวของ CR-V แต่ละ Gen เนี่ยจุดอ่อนของเขาอยู่ที่ตรงไหนกันบ้างนะครับผมสำหรับรถรุ่นใหม่ ๆ ก็ติดตามชมกันตอนต่อไปแล้วกันว่าจะเป็นรุ่นไหนต่อไปและปัญหาอะไรที่เกิดขึ้น แต่สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเจ้า CR-V Gen 2 นี่แหละนะฮะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมกันในเรื่องของ สินค้าต่างๆนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง และอะไรที่ควรจะต้องเปลี่ยนกันบ้างสำหรับ เจ้า CR-V Gen 2 นะครับปั๊บเองก็ได้ตรวจเช็คเบื้องต้นไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็สำหรับในคันนี้เลยเนี่ย เรื่องแรกเลยคือช่วงล่างนะครับช่วงล่างก็ตามอายุขัยของเขาเลยค่อนข้างที่จะโทรมพอสมควรนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นบูชปีกนกนะครับลูกหมากปีกนก ลูกหมากคันชักนะครับผมนอกในเลยนะครับผมแล้วก็ ยางประกับกันโคลงอะไรพวกนี้นะครับก็คือเป็นเซตปกติที่ส่วนใหญ่ที่จะต้องทำกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมรวมมาจนถึงในเรื่องของเบรกนะครับเบรกก็คือต้องบอกเลยว่าคันนี้จะมีดิสทั้งหน้าทั้งหลังเนาะแล้วก็มี drum อยู่ในตัวด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับ Gen 2เนี่ยแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือในช่วงของ ท้ายนะครับก็คือในช่วงปีกนกหลังนะครับและปัญหาอีกหนึ่งปัญหาคือเบรกเนี่ย ไม่ค่อยจะอยู่สำหรับรถคันนี้นะครับเนื่องจากที่เราเช็คมาแล้วคือน้ำมันเบรกพร่องเรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 คือน้ำมันเบรก เสื่อมสภาพแล้วนะครับไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็3เนี่ยคือต่อมาก็คือในเรื่องของ overhaul เบรกด้วยเช่นกันเพราะว่ารื้อผ้าเบรกออกมาซีลเบรกเนี่ยค่อนข้างที่จะร้าวพอสมควรร้าวกรอบแตกนะคือมันแข็งตัวแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะทำให้กินไม่เท่ากันนะครับผมเดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาในเรื่องตรงนี้ให้นะฮะต่อมาในเรื่องของเพลาระเบิดนะครับผมก็คือ ซีลยางเพลาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย แค่คู่หน้านะคู่หลังยังพอใช้ได้อยู่คู่หน้าเนี่ย ขาดนะครับขาดเราจะต้องทำในเรื่องของการเอา overhaul เพลานะครับแล้วก็ overhaul เบรกนั่นเองนะครับผมในส่วนของ overhaul เบรกนะครับก็เราก็จะเปลี่ยนซีลหน้าหลังนะครับทั้ง4ล้อนะครับผมแล้วก็ไล่ระบบน้ำมันใหม่นะครับน้ำมันเบรกนะส่วนของเพลาเนี่ยเราก็จะ overhaul ในส่วนของเพลาใหม่ทั้ง4หัวนะครับผมอันนี้คือจะเป็นคู่หน้านะคู่หลังไม่ได้ overhaul นะครับเพราะว่าคู่หลังยังสภาพดีอยู่สวยอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมเราก็จะ overhaul ในส่วนของคู่หน้าแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ทั้งหมด6ชิ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคู่หน้า คู่หลังในส่วนของ coolant นะครับที่เมื่อกี้ได้แจ้งไว้นะครับมีเปลี่ยนท่อน้ำด้วยนะครับท่อน้ำบนท่อน้ำล่างท่อน้ำหลังเครื่องนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าท่อน้ำหลังเครื่องเนี่ยคืออีกหนึ่งตัวปัญหาที่ทำให้เครื่อง heat นะครับผมเรามองจากด้านหน้ารถเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่าท่อน้ำมันแค่ข้างหน้าข้างบนข้างล่างใช่ไหมฮะแต่ว่าปัญหาที่มาแบบหนักๆเยอะๆเลยก็คือจะเป็นท่อน้ำหลังเครื่องที่ออกจากตู้แอร์มานั่นเอง เป็นท่อน้ำฮีเตอร์บ้างท่อน้ำเลี้ยงเข้าไปข้างในตู้อีกอะไรอีกนะครับก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายมันเป็นท่อเล็กๆซึ่งเรามองไม่ค่อยเห็นเป็นรถทุกรุ่นนะครับต้องบอกก่อนตั้งแต่รถเก่ายันรถปัจจุบันเลยเช่นกันต้องหมั่นเช็คหมั่นตรวจดูแลกันดีๆในส่วนของตรงนี้จะชอบเป็น แตกลายงาและทำให้น้ำ leak ออกมานะครับผมในส่วนของน้ำหล่อเย็นที่ชอบ ไหลออกมาจากหลังเครื่องนั่นเองนะครับผมรวมไปจนถึงแคมรัดของตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นแคมบีบอ้าใช่ไหมพอเราบีบปุ๊บมันอ้าแล้วเราก็ถอยออกมานะครับตัวนี้ก็ชอบล้าเช่นกันนะครับผมตัวนี้ก็ต้องบอกกันเอาไว้เผื่อว่าท่านใดที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ก็เอาไปดูรถของท่านเองได้เลยนะฮะว่าไอ้ท่อน้ำหลังเครื่อง3เส้นเนี้ยมันยังสภาพดีอยู่ไหมนะครับผมอ่ะสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมไปลุยกับเจ้าคันนี้กันเลยดีกว่าคันนี้ก็น่าใช้เวลานิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยลูกค้าไม่ได้รีบมาก <laughs> งานที่ร้านเราก็ค่อนข้างที่จะล้นมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมอ๋ออีกเรื่องหนึ่งมีต้องเปลี่ยนถ่าย เฟืองน้ำมันเฟืองท้ายด้วย มีน้ำมันเฟืองท้ายด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายไปด้วยเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราลุยกันให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะส่งรถแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันครับ เสร็จเรียบร้อยวันนี้เตรียมส่งรถแล้วครับผมสำหรับรถ Civic เอ้ย CR-V Gen 2 นะฮะเครื่อง K24 นั่นเองนะครับก็ดูเบื้องต้นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ตอนนี้เราก็ทำการเปลี่ยนหมดแล้วนะครับมีในเรื่องของการเปลี่ยน O-ring ปั๊ม power ไปด้วยนะครับแล้วก็ท่อน้ำต่างๆที่อยู่ทางด้านหลังเราก็ทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแม่ปั๊มบนเห็นไหมขาวสะอาดใสเลยทีเดียวนะครับผมในส่วนของช่วงล่างก็เด้ง insert มาให้ดูเอาแล้วกันนะครับผมสำหรับในวันนี้เลยเนี่ยก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเอาเป็นว่า นี่เฮียกำลังดูอยู่เดี๋ยวให้ลูกค้าเช็ครายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ส่งรถเลยทันทีก็สำหรับในคลิปนี้นะครับเป็น CR-V Gen 2 ถ้าใครที่ใช้อยู่ในตัว Gen ของ CR-V ทั้งหมดเนี่ยก็สามารถเอาเข้ามาตรวจเช็คกับเราได้นะครับผมว่า อยากจะให้ดูแลในส่วนไหนรอบกิโลเท่าไหร่แล้วนะครับผมก็เอาเป็นว่าเอาเป็นโทรเข้ามาก่อนละกันจะได้นัดกันถูกนะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็โทรกริ้งกลางเข้ามาในเบอร์ 099-953-5251 นะครับผมหรือ 081-886-4461 นะครับผม SQUAD เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ ร้านของเราตั้งอยู่ที่จตุโชติครับเขตสายไหมใกล้กับวัชรพลก็เลี้ยวกันเข้ามาละกันสำหรับในวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ